ถอดหมวกครับถอดหมวกถอดหมวกให้เด็กด้วยครับ ยกครับยกน้ำ ยกน้ำครับยก
ยกน้ำยกน้ำขึ้นยกน้ำขึ้นมีรถมาเก็บ
บรรยากาศสดๆนะครับบรรยากาศสดๆนะครับเช้านี้นะฮะ เช้านี้ที่ ประจวบคีรีขันธ์นะครับอำเภอทับสแกครับ สาธุครับ
ครับยกมือพนมมือก็ได้ครับผม
ยกน้ำครับยกน้ำนะครับเอาผ้าที่หัวออกก่อนนะครับผ้าที่หัวออก เอาออกให้เด็กด้วยนะครับ สาธุครับ ยกน้ำเลยครับยกน้ำครับ ยกน้ำครับยกน้ำ
ยกน้ำเลยยกน้ำขึ้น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  ยกน้ำขึ้นยกน้ำขึ้น อ่ายกน้ำ กันแล้วยกขึ้น
เอาผ้าที่หัวออกหน่อยครับผ้าออกผ้าออกผ้าที่หัวออก เป็นการยามเช้านะครับ เส้นทางหมายเลขสี่เพชรเกษมนะฮะหลักกิโลเมตรที่สามร้อยห้าสิบสอง มุ่งหน้าอำเภอทับสแกครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ การจราจรค่อนข้างหนาแน่นนะครับการจราจร ค่อนข้างหนาแน่น มีคณะศรัทธานะครับญาติโยมที่นำน้ำนำถวายนำจะรถจอดข้างทางแล้วก็ลงมาขอพรกันนะครับ การจราจรที่ติดขัดไปบ้างกราบขออภัยกับนะครับพี่น้องที่ใช้การจราจรอยู่แถวนี้นะฮะ ต้องกราบขออภัยนะครับ สาธุครับสาธุ ตอนนี้เราอยู่ใกล้เคียงปั๊ม พี ที นะฮะปั๊ม พี ที อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ สาธุบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุครับ ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะกลับมาไลฟ์กันใหม่นะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุครับ